สวัสดีครับ วันนี้มาสวิตระบบอากาศนะครับ Toyota Prius นะครับผมแน่นอนเช่นเดิมนะครับ ผมใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ด้วยเนอะโอเคนะครับแอบขายของนิดนึงนะ ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าแห้งเร็วนะครับแล้วก็จะเป็นกึ่งน้ำนิดๆนึงนะครับบางทีเราต้องการแช่ในส่วนของชิ้นงานบางส่วนนะครับ Prius เป็นรถที่ service ง่ายในระดับหนึ่งเลยนะครับหลายๆท่านจะกังวลแต่จริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบของเขาอะครับระบบที่เกี่ยวกับอากาศน้ำมันอย่างเงี้ยฮะตัว Prius เนี่ยเขาเอาวางไว้ด้านบนหมดเลยโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นจากไปในส่วนของปลั๊ก service ก่อนเริ่มต้นนะครับถอดแบตออกก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวคันนี้ต้องเปลี่ยนแบตนะเนี่ยแบตเตอรี่ผิดสเปคนะครับอ่าคันนี้ใช้แบตลูกเล็กไปหน่อยนะครับผิดมาตรฐานในเดิมปกติแล้วเนี่ยรถอ่า Prius ครับต้องใช้แบตแบบมีรูระบายไอนะครับผมเขาจะมีสายรูระบายไอนี่ไม่ได้ต่อไว้นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะคันนี้ดีหน่อยเขาใช้แบตแบบแห้งนะครับอ่าถามว่าจริงๆใช้ได้ไหมใช้ได้นะเพราะนี่ก็ลูกใหญ่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนนะเอาสบายใจนะแล้วก็ปลั๊ก service แน่นอนนะครับผมอ่า ปึ๊บ ดึงออกทุกครั้งนะครับผมโอเค อ่าเนี่ยครับผมลักษณะของกรองอากาศของ Toyota Prius เนี่ยครับเขาออกแบบมาให้ตัวน็อตอยู่บนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยรื้อออกได้ง่ายเลยนะครับน็อตทั้งหมดหกตัวเองนะครับอ่าหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หกนะครับผมอยู่ด้านบนหมดเลยแล้วก็พอเอาชุดกรองอากาศออกเนี่ยเราจะเห็นลิ้นละเห็นไหมความสกปรกของลิ้นนะครับทีนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะเราใช้น้ำมันเบนซินล้างครับเราต้องจำเป็นต้องรื้อลิ้นออกมามันก็จะมีเรื่องของการถอดสายยางน้ำอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเราใช้ contact cleaner อ่าน้ำยาล้างลิ้นแบบสเปรย์เนี่ยครับก็ล้างคาที่ลิ้นก็ได้นะครับผมหรือถ้าอยากจะให้สะอาดก็ถอดน็อตออกมาแล้วก็พลิกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ดีนะครับเทคโนโลยีไปไกลแล้วก็ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วลองรื้อท่อ อี จี อาร์ ตัวนี้ดูนะครับอ่าอยู่ตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับแต่ถ้าดูตรงนี้อาจจะเห็นภาพนี่พอดีผมเคยรื้อมานะคะนี่ลักษณะท่อเป็นท่อแบบนี้นะครับผมใช้น็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับรื้อไม่ยากนะครับหนึ่งตัวสองตัวนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้อีกสองตัวนะพอเลือกมาปุ๊บเราจะเห็นว่าเขม่าเยอะไหมนะครับถ้าเขม่าเยอะเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณาในส่วนของการรื้อหม้อต้ม อี จี อาร์ ออกมาล้างนะครับหม้อต้มก็คือตัวนี้อยู่ด้านบนอีกเช่นกันอันนี้เดี๋ยวผมพิจารณาดูอีกทีว่าเวลาพอไหมนะครับถ้าเวลาพอก็เดี๋ยวจะรื้อออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากการล้างลิ้นปีกผีเสื้อก่อน ความโชคดีของคันนี้นะฮะท่านเจ้าของแกน่าจะเคยล้างมาแล้วนะครับผมอ่าเขม่าก็จะมีอยู่แค่ตามพื้นเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วนี่ผมเอาน้ำยาฉีดล้างออกมานะครับผมมีคราบเขม่าอยู่แค่นี้เองนะฮะก็ถือว่าโอเครอดไปนะครับผมคือถ้าบางคันรื้อออกมาเนี่ยท่ออันนี้ตันเลยได้รื้อหม้อต้มออกมาแน่แต่คันนี้ด้วยความที่ว่าท่านเจ้าของอ่ะแกน่าจะอยู่ใน Prius Club อ่ะนะแกก็เลยพอมีพื้นฐานเรื่องการดูแลรักษารถไฮบริดเบื้องต้นนะครับก็เลยถือว่าโอเคเลยนะครับรอด <laughs> ตอนแรกยังคิดอยู่จะได้รื้อหม้อต้มหรือเปล่านะโอเคคราวนี้คราบเขม่าอี จี อาร์ มาแค่นี้เองนะครับผมโอเคครับ